ยินดีต้อนรับสู่ เอ เค Car Garage แหล่งรวมรีวิวเชิงลึกข่าวสารล่าสุด และข้อมูลเชิงเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญในโลกของยานยนต์และเทคโนโลยีการบิน หากคุณหลงใหลในเครื่องจักรล้ำสมัย วิศวกรรมแห่งอนาคตและสมรรถนะอันทรงพลังคุณมาถูกที่แล้ววันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่คาดว่าจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประสิทธิภาพ สเปคและคุณสมบัติสุดล้ำที่คุณไม่ควรพลาดเครื่องบินขับไล่ล่องหนปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในเทคโนโลยีการรบทางอากาศ ออกแบบด้วยเทคโนโลยีล่องหนระดับสูง ใช้วัสดุผสมพิเศษพื้นผิวเฉียบคมและการเคลือบที่ดูดซับคลื่นเรดาร์ เพื่อให้ยากต่อการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ รูปร่างภายนอกได้รับการปรับแต่งให้ลู่ลมมากขึ้น มีการออกแบบปีกใหม่ที่ให้ความคล่องตัวสูงและลดการสะท้อนเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของเครื่องยนต์ คาดว่าจะติดตั้งเครื่องยนต์คู่รุ่นใหม่พร้อมระบบเปลี่ยนทิศทางแรงขับ Thrust Vectoring ซึ่งจะช่วยให้สามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องตัวสูงสุดในการรบระยะประชิดและการหลบหลีกด้วยความเร็วสูง ระบบหลังการเผาไหม้ Afterburner ยังถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงและบินได้ไกลกว่าเดิมคาดว่าเครื่องบินรุ่นนี้จะมีความเร็วสูงสุดเกินแมค สองจุดห้า และสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงต่อเนื่องภายในห้องนักบินจะเต็มไปด้วยระบบดิจิทัลขั้นสูง มีจอแสดงผลอเนกประสงค์ เอ็ม เอฟ ดี แบบเรืองแสงจอเรดาร์และระบบแสดงผลบนกระจกหน้า เอช ยู ดี แบบโฮโลกราฟิกนักบินจะสวมหมวกที่เชื่อมต่อกับเซ็นเซอร์รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้มีมุมมองรอบตัวอย่างแม่นยำ ระบบควบคุมจะมีทั้งหน้าจอสัมผัส คำสั่งเสียงและสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับภารกิจต่างๆได้อย่างยืดหยุ่นเพื่อลดภาระงานของนักบินและเพิ่มความเร็วในการตอบสนองในด้านอาวุธ คาดว่าจะติดตั้งช่องเก็บอาวุธภายในเพื่อรักษาความล่องหน และสามารถบรรจุขีปนาวุธอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้หลากหลายชนิด รวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและอาวุธแม่นยำระยะไกลเครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับระบบรบเครือข่ายได้อย่างเต็มรูปแบบ เช่นโดรนดาวเทียมและเครื่องบินของพันธมิตรเพื่อการรบที่มีประสิทธิภาพในทุกมิติหนึ่งในคุณสมบัติที่น่าตื่นเต้นคือการผสานปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เข้ากับระบบตรวจจับภัยคุกคามและการตัดสินใจทางยุทธวิธี เอ ไอ จะสามารถวิเคราะห์ข้อมูลสนามรบแบบเรียลไทม์ จัดลำดับความสำคัญของภัยคุกคามและแนะนำยุทธวิธีหรือการหลบหลีกให้นักบินได้แบบทันที เมื่อรวมกับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และมาตรการต้านการรบกวน เครื่องบินลำนี้จะกลายเป็นอาวุธที่ชาญฉลาดและทรงพลังอย่างแท้จริงเครื่องบินรุ่นใหม่นี้ยังถูกออกแบบให้มีโครงสร้างแบบโมดูลาร์ สามารถปรับแต่งหรืออัปเกรดเพื่อใช้งานในภารกิจหลากหลาย เช่นลาดตระเวนการโจมตีภาคพื้นดินหรือการครองอากาศทั้งหมดในแพลตฟอร์มเดียว อีกทั้งยังเตรียมรองรับเทคโนโลยีในอนาคต เช่นอาวุธเลเซอร์ หรือแม้กระทั่งการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติในระดับยุทธศาสตร์โลก การมาถึงของเครื่องบินรุ่นนี้ในปี สองพันยี่สิบหก จะเปลี่ยนแปลงสมดุลของอำนาจทางอากาศอย่างแน่นอน หลายประเทศกำลังแข่งขันกันพัฒนาเครื่องบินล่องหน แต่การรวม เอ ไอ ที่ทันสมัยความเร็วสูงความล่องหนที่เหนือชั้นและการวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์จะทำให้แพลตฟอร์มนี้แตกต่างและโดดเด่นขอบคุณที่รับชม เอ เค Car Garage ช่องที่นำเสนอรีวิวและข้อมูลลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยียานยนต์และการบินขั้นสูง หากคุณชอบวิดีโอนี้และไม่อยากพลาดคอนเทนต์สุดพิเศษแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป